สวัสดีครับ ผมเชษฐพากินนะครับ พาทำ ก็วันนี้จะมากินลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นจัมโบ้ลูกใหญ่นะครับ นี่ครับ ก็ คนต่างประเทศคนในประเทศก็โปรดดูคลิปผมด้วยนะครับถ้าทำ ไม่ดียังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มาเดี๋ยวผมจะ ราดน้ำจิ้มเลยนะครับ นะครับผมเบลเลอร์เลยราดลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ลูกชิ้นจัมโบ้ใหญ่ๆ นี่ครับ ราดน้ำจิ้มลงไปเลย โอ้ จิ้มอร่อยมากครับ ก็จะมีลูกชิ้นเนื้อ นี่ครับจัมโบ้นะครับลูกใหญ่ครับ ลูกชิ้นหมู เดี๋ยวจะลองลูกชิ้นหมูก่อนนะครับ พอดีไปเดินตลาดนัด นะครับเห็นก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชม ดูนะครับว่าลูกใหญ่ ไปเลยครับ ใหญ่มาก ลูกชิ้นเนื้อนะครับจัมโบ้ โอ้ลูกใหญ่มากครับเต็มปาก อันนี้หมู จิ้มอร่อยมาก อันนี้ไม่ได้ให้ดูว่ากินจุนะครับ ให้ดูว่า กิน เพื่อความอร่อยนะครับ เพราะว่าลูกชิ้นใหญ่มากจัมโบ้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ให้ดู 3 ลูก 10 บาท ดีกว่าลูกเล็กนะครับ นี่จัมโบ้ คุ้ม จะซื้อลูกเล็กก็ได้ 4 ลูกครับ ผมว่าซื้อแบบนี้ดีกว่ามันใหญ่ครับ ลูกเท่ากับ 2 ลูก 2 4 6 นะครับ จะเป็นเลยเต็มลูกนะครับ ขออนุญาตดูนิ้ว ครับ จัมโบ้ คุ้ม ครับ เดี๋ยว ลองยัดสองลูกดูนะครับ มันจะยัดเข้าไหม แค่มาครับ ลองดู ลองดู ไป โอ้ ว้าว เนี่ย เต็มปากเลยครับ ท่านผู้ชม อร่อยมาก สมปากมาก ลูกสุดท้ายครับโอ้โห ไป ลูกสุดท้าย อืม เนื้อลูกชิ้นเขาอร่อยมากครับ เขาแน่นมากทำมา อ๋อ อ๋อ โอเคนะครับ หมดไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็คลิปนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็จบเป็นเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะซื้ออะไรมาให้ พาไปซื้ออะไรมากินอีก อย่าลืมคอมเมนต์มาครับว่าจะให้ผมซื้ออะไรมากินครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับลาก่อนบ๊ายบาย